ก็ happy ดีค่ะช่วงนี้
เห็นว่า plan
ช่วงนี้สำหรับเทย่ารับไม่ค่อยสักเท่าไหร่อะค่ะ
เออเห็นว่า plan ถึงขนาดจะแต่งงานเลยอย่างงี้
อา
โอ้ยไม่เลยค่ะ
จริงไหมคะ
อีกนานค่ะ
ใช่
เพิ่งคบกันได้ไม่นานเองอ่าไม่ถึงปีอะค่ะ
อามีพาเขามาไทยไหมคะ
เขาเคยมาเมืองไทยหลายรอบแล้วค่ะ
ไหมคะแบบว่า
ก็เคยลงรูป
รูปคู่หรือว่ากลุ่ม
อ่าทั้งสองอย่างค่ะ
<chuckles>
ที่
ไม่รู้ <laughs> ผู้ชายหน้าตาดีหล่อ
เออ เออ
อา
เก่งอืมบอกแค่นี้
ทำทำไมเราไม่ค่อยเปิดอะคะกับคนนี้อะเนาะ
เดี๋ยวบีเปิดไอจีก่อนนะ
เทย่าเป็นคนค่อนข้าง private อะค่ะ เพราะว่าเราก็เนาะเราสองคนเขาสนิทกันเราก็เก็บเรื่องพวกนั้นเอาไว้
เออ
อืม
ระหว่างสองคนถูกไหมคะ
อืม
ค่ะ อืม
อุ๊ย เดี๋ยวนี้ง่ายอะค่ะอินเทอร์เน็ตด้วยสมาร์ทโฟน
เออ
เดี๋ยวมีแอปมี
อืม
Skype มี FaceTime มีอะไรง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ
อืม เขาบน
อ่าที่เมืองนอกตอนนี้ก็รับงานไม่ได้ค่ะ เพราะว่าอยู่ที่นี่ <laughs> ยากนิดนึง แต่ว่าช่วงนี้ก็ยังยัง test งานสำหรับงานงานหนังที่อเมริกาด้วยอะค่ะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเพิ่งกลับมาก็อ่า
อืม
manager ที่นู่นเขาก็ส่งงานมาให้เท test ก็ต้องอัดเทปเอาไว้แล้วส่งกลับไปที่อเมริกาให้ผู้กำกับที่นู่นดู
อืม
อ่านอกจากนั้นก็เนี่ยค่ะรอละครเรื่องเสือออกเดือนนี้ แล้วก็หนังเรื่องนี้เราก็ถ่ายกันประมาณ สอง เดือนออกปีหน้า
อืม
ช่วงนั้นเทก็คงกลับอเมริกาไป test งานต่อค่ะ
อืมเดิม
ยังอิสระอยู่เหมือนเดิมค่ะ ก็สามารถถ่ายละครได้ทุกช่อง
อืม
อา
หนังทุกทุกบริษัท <laughs> ทุกค่าย
ใช่เออไม่มีใครมา
อ่าก็มีบ้างอะค่ะ แต่เทก็ไม่ค่อยอยากที่จะเซ็นเพราะว่าอืมมันยากค่ะเทเข้าใจว่าถ้าเราเซ็นกับใครแล้วเนี่ยเขาก็คงอยากให้เราอยู่ที่นี่เป็นประจำใช่ไหมคะมาถ่ายละครปีละสามเรื่องอะไรประมาณนั้น
อืม อืม
แต่เทก็อย่างเงี้ยค่ะต้องกลับไปกลับมา แล้วชอบการเป็นอิสระที่เราสามารถทำงานกับหลาย ๆ ค่าย